ออกไปเลยนะพวกฉันจะทำมาหากินไม่มีเวลาว่างมาเถียงกับแกหรอกออกไป ไป ออกไปแล้ว
เซ็งจริงๆเลย มาโดนพวกมิจฉาชีพมักง่ายหลอกซะได้
แม่ค้าครับ เกิดเรื่องแล้วครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับที่ผมสะเพร่าเองผมขอโทษจริงๆครับ
อ้าวเจ้าของแปลงผักนี่ขอโทษฉันเรื่องอะไรฉันไม่เข้าใจ
นี่ถ้าผมพูดไปแล้วเนี่ย คุณอย่าโกรธผมนะครับอ๋อแล้วนี่คุณขายผักไปเยอะยังครับ
ไม่เยอะหรอกเพิ่งขายไปได้เจ้าเดียวเอง
คือไอ้เคนลูกน้องผมอะครับมันเพิ่งมาสารภาพว่ามันทำยาฆ่าแมลงเนี่ยหกลงไปในแปลงผักของคุณเนี่ยที่คุณรับมาขายอะ ผมขอโทษนะครับเดี๋ยวผมจะชดใช้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ
ดีเลยไม่ต้องชดใช้ฉันอะไรทั้งนั้นแหละ
นี่หมายความว่าไงคุณไม่โกรธผมอะครับ
ไม่ฉันไม่โกรธคุณหรอก ฉันอะจะแก้แค้นพวกมันให้สาสมเลยนะ ดีนะที่พวกมันเนี่ยซื้อไปแค่เจ้าเดียว
แก้แค้น
คุณเนี่ยมาช่วยฉันรีบเก็บแผงผักด่วนๆเลย
เออเออครับงั้นเดี๋ยวผมช่วยนะครับ แก้แค้นอะไรวะ
มามานี่เร็วมา
โชคดีจริงๆเลยที่ร้านเนื้อสัตว์ไม่มีกล้องวงจรปิด แบบนี้เราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลย
นั่นน่ะสิ เตรียมตัวรวยกันเลยเราเนี่ย จากเนี้ยเราไม่ต้องซื้อวัตถุดิบอีกต่อไปแล้ว
เออนี่พี่หนึ่ง เมื่อกี้เนี้ยฉันเห็นที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะมันวางแพ็คน้ำไว้ที่หน้าร้านอ่ะหรือว่าเราจะไปขโมยมาขายดี
เอา แล้วเมื่อกี้น้องทำไมไม่บอกพี่อ่ะพี่จะได้ยกมาเลย
ก็ฉันกลัวยกไม่ไหวแพ็คน้ำมันหนักนะพี่
พวกเราอ่ะทำได้อยู่แล้ว เชื่อมือพี่สิ
ได้งั้นเราไปช่วยกันยกมาเลยแล้วกันนะค่อยๆยกมาเดี๋ยวจะโดนจับได้
<laughs> ได้เลยน้องรัก
เฮ้ยนี่ พวกแกขโมยเนื้อหมูร้านฉันไปใช่ไหมฮะหายไปเป็นโลเลย
อย่าปากพ้อยนะเว้ยพูดจามักง่าย
ใช่จะมากล่าวหาเอาหลักฐานมาด้วยนะคะ
จะบอกนะว่า ทำเงินเป็นขบวนการเลยเนี่ยฮะ
อย่ามาปากดีที่ร้านฉันเว้ยออกไป